ฆ่าเจ้าพวกเผ่าพันธุ์ได้อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งบอกว่าฉันดีใจจริงเว้ย เฮ้ยได้รู้ข่าวเกี่ยวกับเขาพูดพวกเองฉันจะต่อสู้กับพวกมันนี้มันฆ่าแล้วเผ่าพันธุ์ของยากเราใช่ไม่ อะไรของเอง ไม่ไง มันมีพลังพิเศษ เออ ได้ ตายไป มันไม่ได้ ก็อีกคือหนึ่งโลกทุกคนต้องตัวจะหายไป ได้จบ ฮ่าฮ่าแล้วเราเก่ง ไปสอนที่อื่นแต่อะไรไหมเนี่ย ฮ่าฮ่าเฮ้ยจัดการมัน อะไร แล้วข้าโหด เจอกับใครอะนั่นมันใคร ทางคือข้าปุ๊บจะข้าจะปราบเข้าเองระเบิดซีโฟ ที่ก็ระเบิดซีโฟจะต้องฉีดยาแล้วแหละ ฉีดยาซอมบี้ ใส่ แล้วก็ฉีดยา ก็ระเบิดโอ้ ฮ่าฮ่าบอกแล้วเราเก่ง เห็นไหมเราบอกแล้วเราเก่ง นี่ เป็นไงนะ นี่ นี่ เห็นไหมเราโหตายไป ฮะเอ็งทำอะไรลงไป เอ็งตายแน่เฮ้ยเอ็งคิดว่าเราโหดแมกหรือไง ใช่ มา ใช่แล้วก็เตรียมหมวกด้วย แล้วก็เตรียมดาบ นี่ด้วย ไม่ เห็นไหมเราหยุดได้อย่างสบายใจ ไอ้มัน ก็คงให้โลงแต่นี่ไอ้ ฮ่าฮ่าแล้วเราโหดตายไป ฮ่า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  ยอมแพ้ เราต้องปกป้องโลกกันสินะนี่คือคนที่เป็นอมตะเหมือนกัน แต่เราไม่เท่า ก็สามารถแก ก็คือเจ้าแตงโมนั่นเองเทพเจ้า เจ้าข้าวโพดมันต้องมาเจอกันเฮ้ยไม่ใช่เจ้านี่ไออ๋อมาทำอะไรเจ้าเฮ้ยมาเซอร์มาบอกอย่างนี้ เขาฟาดแต่ท่านอะไรฉันทำมาให้นะโอเคโอเค ยังคิดกลัวเอตสุขาได้ โปรดติดตามตอนต่อไป